คลิปต่อไป ค้างคาว อ๋อเจอค้างคาว
บริเวณโถงกว้างที่นี่เขาเรียกว่าสนามกีฬาเทวดา
อุ้ย เจอแมงด้วย แมว โอ้ไฟฉายออน
สนามกีฬาของเทวดา
ค้างคาววูค้างคาวเต็มเลย
ค้างคาวก็เป็นฝูงเป็นหมู่เลยเจ้า
เปิดเสียง
เยอะนะคะ
เอาว่าโดนกัดด้วยแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่เห็น
ดูด้านนี้เจ้าด้านนี้เห็นชัดเจ้า
ไม่ใช่ไม่ไหน
ด้านนี้แปลว่า
หมด ไฟฉายออน
ดูนะคะ
โอ้
อันนี้นะครับเพราะในรูปเราอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าการทำบุญ
ไม่เอา อันนี้ไม่เอา
แมว
กลัว
กลัวมันลงมากัด
ที่มันเต็มเลยเจ้า
โอ้จิ้งหรีดเนี่ยเหรอที่มันกระโดดเนี่ยเหรอ
เก็บทำเป็นปุ๋ยครับผม
เฮ้ย เขียว เสียวค้างคาวมาก
นี่เหมือนช้างเลย ดูทางนี้นะคะอันนี้เรียกช้างนอนตาย นี่นะคะอันนี้คือส่วนงวงมันค่ะ
อ๋อ
นี่ขาตาลำตัวขาหลังนี้แม่ช้างนอนตะแคง
อืม อ๋อ ช้างนอนตะแคงตาย
แม่ช้างนอนตะแคงตาย
เหมือนโขงช้างตายเลยเนาะนี่ก็เหมือนป่าเลย
เจ้า
เนี่ย
เดี๋ยว
มันตายเป็นฝูงเลยอ่ะ
จะจินตนาการ ดูฝั่งนี้เจ้า
ที่เป็นไงนะ เห็นไหม
สวยอยู่แต่กลัวค้างคาว
อันนี้เขาเรียกว่าช้างเอราวัณ
ใช่
ช้างสามงวงสามเสียน เอราวัณสามเสียน
เอ๊ะเราทำเที่ยง
อันนี้จุดสลิงคนมีสี่จุดนะครับนี่จุดที่สองนะนี่เกี่ยวกับหน้าที่การงานการงาน
ใช่
พระเจ้าทรงเราเสริมบารมีครับ นี่เรายกโพธิ์ในรูปโพธิ์อยู่ตรงหน้าเลยนะครับนี่เจ้าของผมเลย
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ตรงหน้าเลย
เมื่อกี้แม่อยู่ตรงนี้
เฮ้ยค้างคาวอีกแล้ว
ครับผม
เห็นไหม
ตรงนะครับหนึ่งสองสามครับผม
แม่ค้างคาวเมื่อกี้เยอะมากเลยอะ
เดินเข้าออกนี่ทุกวันเหรอพี่
อันนี้ก็เว้นวันเปลี่ยนกันมาเจ้าไก่มันเยอะ90คนก่อนเจ้า
โอ้โห
อันนี้จ้างน้อยลูกจ้างค่ะ
โอ้โคตรสวย
เปลี่ยนเวรสลับคนมาคนละวันค่ะไม่ได้มากันทุกวันมีสองกรุ๊ป บางวันถ้าคนเงียบก็คนละรอบบางวันก็หมดรอบก็มีจ้ะ
เฮ้ยจิ้งหรีด
วันนี้คงไม่หมดรอบแน่
จิ้งหรีดเยอะนะ
ตอนนี้เข้ามาครั้งสุดท้ายนี่หลายหลายปีแล้ว
จ้ะ
เขาพ่อแม่มาตัวนี้แม่เสียไปแล้ว
ตรงนี้สองทางทางหน้าเป็นทางลันตู
ดูตัน
รู้จักลันค่ะลันตูเป็นรูตัน ระวังลื่นตรงนี้นะคะ
มันเป็นไรผมมีดอกยาง
เดี๋ยวเราลอดประตูบุญ
ค่ะ
มีบุญมุดได้ ถ้าบุญไม่มีมุดไม่ได้จ้ะ
โอ้
มาข้างล่างเลย
โหโหโห
เดี๋ยวเข้าตรงนี้การเราเที่ยวต่อข้างในเนาะ
ค่ะ
คนต้องระวังหัว
แคบมาก
มีดูตัน
แคบมาก แคบมาก
ถ้าหนีไฟมืดเลย
มืดใช่
เช็ด
อุ้ยแต่หินเย็นมาก เปิดไฟระบง
เดี๋ยวเปิดแฟลช
เดี๋ยวแป๊บนึงครับมาเลยครับผมทีละคน
ระวังหัวค่ะ
พี่ค่อยๆเดินก้มไปลูกก้มไปคานไป ถ้าไม่คานไม่ผ่านคานไปลูกคานไป
มาลงลูก เปิดลงมา
คานไป
เปิดลงมาระวังหัวครับผม
ลงมาเลยครับ
หัว คานไปลูกเข้าใจคำว่าคานไปไหม
เข้าใจ
เก็บโทรศัพท์ก่อนลูกครับ
ก้มหัวลูกก้มหัวนะ
ก้มหัวอีนิดอย่าเงยหัวชนหินนี่หินจะแตก
หัวนิดนึงลูก มานิดนึงก้มหัวก่อน เดี๋ยวนั่งตรงนั้นแป๊บนึงเราถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนั่งยองๆโอเค หนึ่งสองสามมาเลยครับ เหมือนพระเอาสามองค์มารบหัว แม่ระวังหัวเด้อ
ค่ะ
เปิดลงมาครับ
ก้มอีนิดก้มเอียงเลยค่ะ ก้มอีนิดค่ะอย่าหัวชนหินค่ะ
แม่นั่งตรงนี้ครับครับผมเดี๋ยวครับผมประตูบนแล้ว
ประตูบุญ
หยิบใส่ครับหนึ่งสองสาม
มืดมาก
อะไรลูก
เหงื่อแตก
เหงื่อเหมือนกัน
ออกกำลัง
อยากกำลังกายยังไง
ทุกคนระวังหัวเด้อพวกหัวก่อน เดี๋ยวนั่งครับครับผมประตูบุญ หนึ่งสอง
แม่ มือมาแตะเหงือกแม่มือมาแตะหัวแล้วดิ
อืม ไม่เป็นไร
ลูกชาย เขาโรงเรียนเราแล้วครับผมโรงเรียนปอะไรแล้ว
จะขึ้นป.3ครับแล้วก็ขึ้น
มีแมลงด้วย ดูแคบมาก โทรศัพท์ยังไม่เกือบตกเลย
มีมันรอดรูเดียวนี่แหละไม่มีแล้ว คนส่วนใหญ่เข้ามาแต่แค่หน้าประตูแค่นั้นนะผมเข้ามาข้างในนะ
แต่ของเรากล้าหาญ
ไปเลย ที่สองนี่ที่สอง
แม่เมื่อกี้แคบมาก
ตื่นเต้นไหม
ครับ แมงอะไรด้วยเนี่ย ค้างคาวอีกแล้ว
นี่เป็นพญานาคค่ะ หน้าปกค่ะ
อันนี้จุดที่สามนะครับเสียงปู่พญานาคนะครับตรงนี้
อ๋อจะปู่พญานาค
เป็นสลิงโบราณจุดนี้ครับผมจุดที่สาม เสียงปู่พญานาคนะครับ
ปู่พญานาค
เข้าทางลูกนี้ข้างๆได้เห็นว่าตรงไหมครับ หน้าปกปกปักรักษา
พ่อข้างเขาจะบ้าเมื่อกี้เป็นไง
ตรงที่จะรู้ถ่ายไหมลูก
อ่ะ
ถ่ายรูปไหมทีนี้
ไม่อะ
ฮะ
ไม่อะ
ไม่เอาเหรอ
กลัวข้างเขา
เข้าดูนะครับ
นี่บินอยู่เนี่ย
ลื่นนะเจ้า ไปที่นั่นเลยที่สองทางที่นอนนะคะ
ว่าเป็นไงแคบไหม เมื่อกี้เราไม่แคบมาพี่ทางเลยอ่ะ